เอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับข่าวดีแล้วเนาะ ได้รับการอ่าบอกจากหมอเนาะอ่าว่าผ่าตัด
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยพอดีทางทีมงานเราทางบ่เตียงบ่จันให้ย่างออกมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยจะไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแนวใดเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นตอนใดแล้วนี่
จังว่าให้ทำมันดูกันเนาะ
<laughs> สบายดีบ่บุญ
มาดี
โดยหึยังบัดนี้ไปอีกแล้วไปไปไปพี่น้องไปอ๋อบ่บุญเจ้าก็กำลังเรียกแท้
ไปแล้วไปแล้ว นะของฝากจากฝั่งไทย
โอ้ของน้องลูกป่าบ่
ของน้องปูปลา
แม่นบ่
วาสนา
กับน้องวัฒนาอ๋อกล่องพี่น้องเอ้ยเอ้า
จะแม่นกองยังบุ
เพิ่นออกมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นออกมากำลังผูกไปผูก
เดี๋ยวถ่าน้องเมฆก่อนน้องเมฆเพิ่นไปเอาเครื่องก่อน
โอ้โหลืมเครื่องอยู่
ลืมเครื่องลืมธงบ่พี่น้องเอ้ยกลับมาเดี๋ยวน้องบ่เห็นเด้เนาะอ่าเปอร์เซ็นต์สิได้กลับนี่ข้อยว่ายากเลยมื้อนี้เนาะมาเบิ่งเนาะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ไปอยู่ในเจ็ดสิบ
เออเฮ้ยน้องเมฆคือเฮิงแท้
ของเราหามจัก
ยังไงบ่อ๋อไปพี่น้องเอ้ยอ่าตะแบกปลุงปุ้งป้วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันกำลังใจทั้งพวกเราเด้อพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่นกำลังนั่งกันกระลุกกระซออยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยได้เวลาชี้แจงเนาะ
เด้อกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี อื่น อ่าสบายดีพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ยตอนค่ำๆแลงๆเฮาก็สิล้วนสายฟ้าแลบหน่อยหนึ่งในบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็สิเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้บัดนี้ออกมาพี่น้องเลย
อืม ออกมาก็คือเก่าไปจ่ายเงิน
อันนี้ใบจ่ายเงินพี่น้องเลยเนาะอาจารย์จ่ายไปเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ค่ามื้อนี้แหละเนาะค่าตรงค่าตรวจนี่ทุกอย่างมื้อนี้แหละพี่น้อง
ค่าพบหมอ
แม่นสี่ร้อยสิบบาท
เบิดมื้อ
เบิดมื้อเนาะ
แต่ว่าต่อไปนี่ต่อไปนี่สิหนักอ่าสรุปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ต้องเว้ายืดยาวสาวยืดเลย
โดย
หมอเพิ่นบอกว่า ผ่าตัดได้ แต่ว่าใช้เงินหลาย บ่ต่ำกว่า บ่ฮอดสองแสนก็แสนแก่แก่
แต่ว่า
กว่า
แต่จั่งใดก็ต้องลึกใจประมาณสองแสนแล้วเนาะ
ประมาณสองแสนอันนี้เพิ่นยังเว้าค่าฟักฟื้นอิหยังบ่ได้
ยังบ่ได้รวม
บ่ได้รวมใดยังบ่ได้ว่าใด
ผ่าตัดอย่างเดียวเลย
ถ้ามีโรคแทรกซ้อนนู่นนี่นั่นก็
เสียอีก
ต้องว่ากันอีก ถ้าเสียเลือดเพิ่มเลือดก็ต้องว่ากันอีกเสียเลือดได้นะพี่น้องเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ แม่นและเพิ่นให้วางค่ามัดจำหนึ่งแสนบาท
อ่า
คือมื้อที่เข้านอนอ่าเตรียมผ่าตัดนี่วางโปะเลยหนึ่งแสนบาท
อ่าแบบค่ามัดจำเนาะค่าแบบธรรมเนียมแบบว่าเพิ่นสิหักในตัวในหั้นน่ะนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคันมันเกินงบหั้นแล้วก็เราสามมื้อจ่ายเทื่อหนึ่งเพิ่นบอก
ค่ามัดจำ เว้าคันสิเว้าแบบเข้าใจง่ายง่ายภาษาบ้านเราก็เพิ่นย้านเราบ่มีเงิน
อ๋อ
เว้าไปซี้โลด
ประกันไว้
เพราะว่าประกันไว้เราเป็นคนต่างชาติ
แม่นอยู่แล้ว
เพิ่นถือแบบนี้
แม่นๆ
อืมแล้วเอาสมมุติว่าโรคโรคแรงส่ำใดก็คือคือน้องพาเนาะอ่าคือนั่นประกันสองหมื่นเนาะ
แม่น สองหมื่นอันนั้นพี่น้องมันมันบ่ได้รุนแรงแบบนี้เนาะ
แม่น อันนี้นี่เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเอ่อจั่งใดก็แสนนี่เอาบ่อยู่พี่น้องเนาะแต่บัดนี้ประเด็นมันเงินนำเรานี่มีผู้เท่าใดของข้อย
ทางข้อยนี่หักค่าอยู่ค่ากินค่าหยังออกของน้องเพิ่นเบิดแล้วก็ประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันเอ๊ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเดี๋ยวนี้เนาะยังเหลือ
ยัง ยังเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
แม่น
มันสิผ่าตัดได้บ่ซะบัดนี้
โอ้มันก็ขาดหลายแล้วเนาะ
ขาดหลาย
มันก็ผ่าตัดบ่ได้แหล้ว
ทางบ่เตียง
ยังนำข้อยน่ะยังอ่าแต่กี้มันมีห้าหมื่นห้าบัดนี้อ่าจ่ายค่าห้องค่านั้นให้เพิ่นมื้อเช้าก็จ่ายซื้อนั้นก็ประมาณห้าห้าหมื่นสี่เอ้า
อ่า
ประมาณนี้
พอดี ผ่าเดี๋ยวหกหมื่น
ครับ
เก้าหมื่นเก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นสี่
เก้าหมื่นนี่แหละจะเหลือหมื่นหนึ่ง
นำเจ้าคือว่ายังเหลือหมื่นปลาย
เจ้าว่าเดือนหมื่นหนึ่งซะ
บ่แม่น สี่หมื่นหนึ่งพัน
โอ้
โอ้
ข้อยก็ตกใจอยู่
สี่หมื่นหนึ่งพันได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยอดได้กินแต่หมื่นเดียวได้กินนี่นะ
คือว่าหมื่นเนาะ
เอ้าคือว่าสี่หมื่นอยู่
บ่แม่น
บ่
บ่แม่นได้
หมื่น
บ่
กินนี่นะ
แม่นบ่
จะว่าหมื่น
หมื่นเดียว
ฟังฟังขึ้นได้พี่น้องเอ้ย
แม่นไหม
สี่หมื่นหนึ่งพัน
สี่หมื่นหนึ่งพัน
แม่น
นำข้อยนี่ห้าหมื่นสี่พัน
อืม
อ่า
แล้ว
เก้าหมื่นเก้าหมื่นห้า
เป็นเก้าหมื่นห้ามีไผอีกแหน่เพิ่มเติมบ่มีแล้วบ่
เก้า
ก็บ่มีแล้ว
นำบ่ายาวมีอยู่สองพันเด้อ
อืมก็เป็นเก้าหมื่นเจ็ดนำน้องมีบ่สี่พันบ่
เก้าหมื่นเจ็ด
มีสี่พัน
อืมอันนี้ก็ไว้ค่าเช่าห้องค่าซื้ออยู่ซื้อกินซื้อยาอีก
แม่น ครับส่วนตัวของเรา
อืม
โดยโดย
เอาเป็นว่ามีเก้าหมื่นหมื่นเจ็ดซะนำเราเนาะตอนนี้
ทางบุญมีอยู่เมื่อกี้
เด้อพี่น้อง
พระอาจารย์เพิ่นมามอบให้
ทางพระอาจารย์เพิ่นมามอบให้หนึ่งหมื่นบาท
อืมเอาเป็นแสนหนึ่งซะเอาตีกลมๆเนาะ
อื
พอดีพอดีพอแต่ค่ามอบ
ม
ค่ามัดจำ
อัน ค่ามัดจำเพิ่น
ค่าประจำอย่างเดียว
หนึ่งแสนนะ
แม่น
แม่
ยังบัดนี้
แล้วบัดนี้เพิ่นผ่าตัดปึ๊บนี่อ่าทุกๆสามมื้อเพิ่นสิเก็บเงินเราถ้าว่าเพิ่นหักออกจากหั้นน่ะหักออกจากหนึ่งแสนบาทน่ะมันเบิดแหละ
แม่น
สามมื้อเพิ่นสิเก็บเทื่อหนึ่งเก็บเทื่อหนึ่ง
หักอันว่าตัวค่าประจำไปเนาะ
แม่น
ถ้ามันลืมถ้ามันเลยค่ามัดจำไปแล้วหั้นนะสามมื้อต้องจ่ายเพิ่นเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
สิเก็บเอาเทื่อหนึ่ง
บัดนี้ทั้ง
ต้องได้จ่าย
บ่เตียงกับบ่จันก็ตัดสินใจว่าจั่งใดก็มันมันมันก็ได้มาหลายเติบแหละเนาะเราสิปล่อยให้ปะน้องเพิ่นเจ็บปวดก็คือสิบ่เป็นแล้วมันโอกาสเหมาะเจาะกับเพิ่นก็หาเวลาให้มันบ่ได้หึงน่ะอ่าเพิ่นให้เพิ่นให้เลือกสองมื้อเพิ่นเพิ่นมันเพิ่นคิดอ่าบ่เตียงเบิ่งในบิลน่ะเป็นเป็นเป็นเคสที่ฉุกเฉินอ่าเพิ่นก็เข้าเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉินอีกนะ
โอ
อ่าเพิ่นว่าเร่งด่วนให้นะ
้
โชคดีเนาะ
ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่น
ทาง
โดย
เนาะ
อันว่า
อืม
ทางทางอันว่าอ่าเอิ้นว่าสาวบ่หรือว่าเอิ้น
หมอหั้นแหละเพิ่นหมอแล้ว
คุณหมอเนาะทางคุณหมอพี่น้องคุณหมอเพิ่นก็โอ้แบบเอ่อวิสัยเบิ่งเนาะเพิ่นก็ส่องก็หยังเพิ่นแบบคุยกับอาจารย์เพิ่นน่ะนะแบบว่าเพิ่นก็เคร่งเครียดอีหลีเดะเพิ่นก็ได้เนาะ
ป๊
เพิ่น
เห็นแบบว่ามัน
าโตเราจนเกาหัว
เพิ่นเพิ่นว่าเป็นหยังอยู่บ่
อ่าหายใจ
เป็นเนื้องอก
ว่า
เนื้องอก
แม่นเนื้องอก
สรุปก็เพิ่นว่าเป็นเนื้องอก
เนื้องอกแต่ว่าแต่แต่ว่าเนื้องอกนี่อันนี้เราเห็นแค่ส่วนหนึ่งมันออกข้างนอกแล้วมันเข้าไปข้างในอีก
ยังมีในอีก
อืมเข้าไปข้างในสมองพู้นอีก
เข้าไปในสมองผู้ซ้ำกับตัวนี้ซ้ำๆกับออกมานะว่า
ในตอนนี้นะ
อืม
อ๋อ
แล้วเพิ่นเอ็กโกเอ็กซเรย์เบิ่งก็เห็นภาพ
แม่นผ่าตัดนี่เพิ่นสิผ่าตัดแต่ตัวนี้ออกก่อนตัวอยู่ข้างในเนี่ยเอ่อปะไว้ก่อนนะยังทันได้ผ่ายังยังทันได้ว่า
อืม
ส่วนตาออกก่อน
เอาส่วนตาส่วนนอกนี่ออกก่อนอืมแล้วบัดนี้การผ่าตัดเพิ่นว่าเปิดกะโหลกโลดเดะเปิดที่โลดเดะ
อืม
แล้วยกกะโหลกออกมาส่วนหนึ่ง
อืมแบบบัดนี้เรื่องเรื่องผ่าตัดมันก็มีความเสี่ยง
อืม
เนาะ
โดย
อ่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับ
เพิ่นบอกเลยนะก็ก็มีความเสี่ยงก็สิก็เสี่ยงทุกคนนั่นแหละ
อืม
บ่รู้ว่าผ่าตัดมาแล้วสิเป็นแนวใดแต่ทางเจ้านี่น้องนี่
ยิน
ยอมรับบ่
ยอม
เป็นแนวใดก็ยอม
ยอม
อืมอือๆๆเพราะว่าสิเกิดหยังขึ้นเราก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะ
โดย
ในการผ่าตัดผ่าตัดใหญ่เดะนี่
โดย
อ่าแล้วบัดนี้แหละ เจ้าโทรเมือบอกทางบ้านเด้อ
โดย
ว่าให้ไปเซ็นใบยินยอมให้นายบ้านเซ็นให้
โดย
เอ่อว่ายินยอมให้ทางแพทย์หมอทางทีมทีมซุเรานี่ไปรักษาไปผ่าตัดถ้า
ของเรา
โดย
มันเกิดมันเป็นหยังมาเนี่ยสิบ่เอาโทษบ่เอาภัยบ่เอาเรื่องบ่เอาราว
โดย โดย
เด้อโทรบอกเพิ่นให้เพิ่นเซ็น
โดย โดย
ให้คักแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ใบรับรองเนาะใบรับรองในบ้าน
ใบรับรองแต่ประเด็นมันตอนนี้ก็เงินเราก็ยังขาดหลายเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยแต่เราก็สิมามามารีรอแต่ว่า รอถ้าเงินมันนั่นนู่นนี่บัดลางเทื่อเพิ่นเพิ่นมีเคสใหม่เพิ่มอีกไปแฮ่งยืดยาวไปน้องเพิ่นแฮ่งสิหนักไปบัดนี้เราก็เลยตัดสินใจรับเลยจักจั่งใดก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยตอนยังบ่รู้ว่าจั่งใดแต่ว่าประมาณได้ได้เริ่มต้นประมาณแสนหนึ่งนี่แหละ
โดย
แต่ว่าเราก็บ่รู้คือว่าคืออยากให้เพิ่นเซาหั้นแหละได้มาแล้วเราก็สิกลัวกลับไปกลับมาแล้วมันสิเสียเที่ยวเปล่าเนาะเราได้มาคือจุดประสงค์เราก็อยากให้น้องเพิ่นเซานะอืมแล้วเราก็เลยตกลงเป็นนัดมื้อมื้อ
โดย
เข้านอนเนาะเข้านอนเตรียมตัวนั่นวันที่สามสิบ
วันศุกร์ แม่นวันพฤหัสนี่แหละพี่น้อง
พี่น้อง วันวันศุกร์นี่คือทำการ
ไวๆนี่เนาะ
ไวนี่แหละ
ทำการผ่าตัด
อ๋อ
อ่าในมื้อในการผ่าตัดนี่เพิ่นก็ระบุอยู่ว่าเพิ่นว่ามันแล้วแต่อ่าเคสฉุกเฉินเนาะ
แม่น
ในฉุกเฉินที่มันฉุกเฉินกว่าน้องนานี่ก็เพิ่นก็ต้องผ่าผู้นั้นก่อน
ถ้าสมมุติว่าวันศุกร์นี่มันมีคนฉุกเฉินกว่าน้องนาแล้วก็เลื่อนไปเป็นวันเสาร์น้องนาประมาณนี้นะ
อืมก็สิอยู่ในลาวนี้เนาะ
แต่บ่เกินสามสี่มื้อห้ามื้อประมาณนี้แหละอ่าแล้วบัดนี้ทางบ่เตียงได้อ่าคุยกันกับบ่จันแหละสิให้น้องเพิ่นพักอยู่นี้
อ๋อ
แม่น
สิเอาหอบไปหอบมามันดำมื้อแล้วมันสิเว้าแล้วเจ็บคอพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อน้องเพิ่นสิกระทบกระเทือนแฮ่งเจ็บเนาะ
แม่น
อ่าขี่รถขี่ลางให้เช่าห้องให้เพิ่นนอนอยู่นี่
โดย
และให้ทีมงานอยู่นำผู้หนึ่งแต่บัดนี้ผู้ใดสิเมือก็เมือผู้ใดสิอยู่ก็อยู่เพราะว่ามันอ่าการอยู่ก็ต้องเข้าเข้าใจอยู่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลาย
โดย
อันนี้มันความสมัครใจของเราพี่น้องเอ้ยจ่ายส่วนตัวเบิดเลยเดะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีการที่ว่าเอาเงินที่เพิ่นบริจาคมาให้น้องนานี่ไปซื้อจ่ายอย่างอื่นแต่อย่างใด
กับข้าวกับน้ำเราซื้อกินเอง
แต่ กับข้าวกับน้ำนี่เราเอาเงินส่วนตัวเราเองเบิด
แม่นๆ
นอกจากว่าจ่ายให้น้องเพิ่นน่ะเกี่ยวกับน้องเพิ่นน่ะเราจั่งจ่ายประมาณนี้อยากให้เข้าใจนำกันเนาะแต่ละคนมานี่ด้วยความสมัครใจและอยากอยากมาช่วยอยากมาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแล้วก็ควักเงินตัวเองทั้งนั้นเอ้าบ่บ่จันเว้า
โดย
<laughs> เจ็บคอ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่านี่แหละมันสิมีใบอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะขั้นตอนแรกบ่จันเลยขอใบรับรองแพทย์เนาะเพื่อบ่เตียงเพิ่นสิได้อ่าเมื่อรอบนี้แบบสะดวกสบายแน่เพราะว่าน้องเพิ่นต้องบ่ได้เมือเนาะ
อืม
หนึ่งมาน้องเพิ่นบ่ได้เมือแล้วต้องจำเป็นต้องเอาใบนี้ให้ทาง ด่านเนาะฝั่งไทยฝั่งลาวเบิ่งนะเพื่อเพิ่นสิเปิดทางให้สบายนะพี่น้องเพื่อให้บ่เตียงเพิ่นกลับไปขอใบข่าวเนาะอ่ามาให้น้องเพิ่นเพิ่มอีกสามมื้อเนาะ
แม่น
แต่มันครบสามมื้อเขาก็ต้องมีผู้เสียสละกลับไปอีกนะมันก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ถึงการเดินทางเนาะมันก็ต้องมีน้ำมันน้ำมัน
โดย
ค่า
เอาเรื่องนั้นจังว่ากันอีกพี่น้องเอ้ย
ค่าใช้จ่ายน่ะมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็
มีไปยังก็มีเนาะ
เอ่อ
เราก็ทำใจหั้นแหละเฮ็ดแนวใด
อันนี้ให้บ่เตียงเก็บไว้ตัวนี้
โดย
อันนี้ให้บ่เตียงเก็บไว้พี่น้องเอ้ย เอ่อแล้วก็มีทาง หมอเนาะท่านหมอ เอ่อ พานิตาพี่น้องเอ้ย เอ่อท่านหมอพานิตาเพิ่นนัดน้องเพิ่นวันที่สามสิบนี่ตอนเช้าๆเนาะช่วงแปดโมงต้องได้เข้าไปหาหมอ พานิตาอีก เนาะเอ่อไปรับไปวินิจฉัยอะไรเพิ่นจังสิส่งตัวให้ขึ้นไปตรวจแล้วก็พาทำการนอนอยู่โรงหมอบัดนี้นะผ่าตัด
อะ อดข้าว
นะพี่น้อง อันนี้เป็นใบนัดเนาะ อันนี้บ่จันที่เก็บไว้ อันนี้เป็นใบนัด พบหมอมื้อวันที่สามสิบเนาะนี่ว่าอันนี้ก็เก็บไว้คือกันเนาะของบ่จันไปเลย บ่เตียงเอาแต่ตัวนี้กลับบ้านเนาะ
โดย
มีเท่านั้นพี่น้อง
โดย
อะ มีส่ำนี้แหละ
โอ้ย
หิวข้าว กิน
หิวข้าวแล้วพี่น้อง
เละๆมี
กินข้าวแต่เช้าพู้น
สั่นจัก
มาใส่ในนี่บ่
มัน อีใดเนาะใช้เวลาอยู่หั่นตั้งแต่บ่ายโมงฮอดหกโมงนับเบิ่ง
อืม
โดย
พี่น้องเอ้ย
บ่เตียงถูกเย็นเย็นบัดแฮ่งเจ็บหัวเนาะ
เนาะ เอ่อก็สรุปก็แบบว่าอยากแบบว่า รัดรวบหน่อยเนาะเพราะว่าบ่เตียงมันสิได้เดินทาง
อันนี้แล้วออกมาลูก
เพราะว่าย่านด่านมัน
แม่น
ปิด
เพิ่นปิดเด้พี่น้อง
ปิดปิดแต่สี่ทุ่ม
เอาบ่
แต่บ่ บ่เตียงนี่ บ่รู้ว่าไผสิเมือนำแหน่
อ่าก็ต้อง นี่แหละพี่น้องก็ถามหมู่หมู่พวกใครสะดวกอยู่บ่
อืม อือ แต่บ่เตียงนี่สิเมือแน่แน่อยู่แล้วน่ะ เมือเอารถ อืม เมือ
ต้องต้องอันนี้เนี่ยต้อง เอาแต่เพิ่นขากลับนี้เนาะเป็นหนึ่งหมื่นเนาะทางไอ้คำพันธ์
เจ้าอยากใช้ถุงมันน่ะผมไปทำงานในตรงอันนี้
แม่นแม่น
เพิ่นนี่
เพราะว่าเราถ้า นับแบบรอให้เป็นมื้ออื่นนี่หมื่นห้าเด้อบัดนี้
แม่นมันต้องเป็นรายรายใหม่อีกแล้วบาด
อืม
นะ
แนวนั้น เราต้องฟ้าวกลับมื้อนี้แล้วก็ เอ่อ แล้วจั่งมื้ออื่นนี่ตอนแลงมื้ออื่นบ่เตียงต้องเอารถบ่เตียงกลับมาอีก
ถุงไม่ใส่
เนาะ
อิหยังเกาะอิหยังอิหยัง รูปก็อยู่ในหั่นแหละอยู่หั่นแหละอยู่นี่นี่เนาะบ่จันเอาไว้บุงเดียวกันเบิดแล้ว
ฮูกวานนี่
เอ่อ เดี๋ยวนี้เบิดเอาออกมาคือกันอันนั้นก็ให้บ่เตียงเนาะ <laughs> ต้องให้บ่เตียงเอากลับบ้านนํตัวนี้นะ ขาดบ่ได้คู่เด้อ มีคู่
ฉันมันเอาครัวมาบ่
บ่ บ่บ่เอาก็ได้ติบ่
เอ่อเอาบ่สมมุติก็เอาเมื่อเลย
เอามือนำบ่เลย
เอามาโลดก็ได้เนาะ
เอาเผื่อไว้
เออ เพราะว่า อันทางทางฝั่งลาวเราเพิ่นก็ต้องใช้อันนั้นเด้
ใช้หูนี่มั้ง
เออเออฮู้
สอง สองคนได้บ่
แม่น
โอเค
คนละใบเพิ่นต้องใช้คนละใบเนาะ
เนาะเตรียมเอกสารเพื่อเดินทางไปต่อ
โดย
เพราะว่าทางบ่เตียงคือว่าเอารถมาในการ อ่าเดินทางอีกเนาะ
อ่า
ไปซะพี่น้องเอ้ยอ่า
ทางหมอเพิ่นก็เชื่อว่า แบบให้อันนั้นเนาะไอ้ทางน้องนาเพิ่นถามละเอียดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเคสแบบว่าเคสนี้มัน แบบใหญ่เพิ่นว่าเนาะ
ใหญ่แล้วก็มันหนัก
ถือว่า หนักสุดใน ในช่วงนี้นะ
อื
ถ้าว่าผ่านี่คือ
ม
ออกหมดเลยนี่เนาะ
เอาออกเบิดเลยตาเตอนี่เอาออกเบิดเลย
ตานี่ สรุปนี่ใช้งานบ่ได้แล้วเพิ่นว่า
ใช้งานบ่ได้
ติดเชื้ออิหยังมันแบบเสียแล้ว
อ๋อ
ว่าง่ายมันมันเป็นงอกเข้าทางนอกในมันก็เบิดอะเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นเว้าให้เห็นภาพเมื่อกี้นี่ หน่วยตานี่เนาะ
อยู่กลาง
อันว่าตัวตัวที่เป็นนั่นอยู่ข้างข้างหลังตาตะวิดนี่
อืม
มันสิใหญ่บานออกมาเด้อเฮ็ดหุ้มตาปึ๊บดันเข้าไป
มัน
อ๋อ
ข้างในอีกดันเข้าข้าง
ลวดลงมา
ลันตา
นอกนะ
ว่าง่ายตัวเป็นเริ่มต้นแต่แรกเนี่ยมันบ่ได้อยู่ข้างนอกนี้มันอยู่ในตา
อืมมันอยู่อยู่ใต้ตา
โอ
ในตา
้
ตานั่นแตกไปแล้วบ่ตอนนี้
อ่าบ่ได้แตกแต่ว่ามัน
บ่ได้แตกแต่ว่ามัน
มันหุ้ม
เสียแล้ว
มันหุ้มไว้แล้วมันเสียแล้วนะมันใช้บ่ได้
หล่นนะ
มีแต่ว่าเอาออกเบิดเลยแต่เพิ่นเพิ่นก็สิหยิบ
เนื้องอก ก็เป็นตาโบเด้อพี่น้องเด้อบ่สามารถเพิ่นว่าบ่บ่สามารถแบบกลับคืนมาคือเก่าได้ เนาะ
โอเคเบิดทุกอย่างเนาะน้องเนาะ
โอเคอยู่บ่ เนาะ
อืมพร้อม
ขอให้แต่มันบ่เจ็บเนาะ
โดย
ให้ก้อนเนื้อนี้หายไป
โดย
เตรียมกายเตรียมใจพร้อมเนาะ
โดย
อ่าทางอ้ายก็ช่วยสุดความสามารถตอนนี้ยังเงินยังบ่ได้พอหลายแต่ว่าก็
โดย โดย
รับปากให้เพิ่นผ่าตัดไปแล้วเนาะเพื่ออยากให้มันเซาแล้วก็จั่ง
โดย
ค่อยปรึกษากันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดแนวใดเพราะว่ามันชีวิตคนก็สำคัญนะ
โดย
เนาะ
อ่า
เพิ่นก็อันนั้นอยู่เนาะเพิ่นก็ให้เวลาเพิ่นว่าให้เลือกเอา ให้ซุมอ่าซุมเฮามาคุยกันก่อนหลายมื้อก็ได้ให้มื้อใดก็ได้สะดวกนะแต่ว่าเราเห็นโอกาสเนาะ
แม่น
เพราะว่ารอโอกาสนี้มันมันบ่แม่นง่ายเด้พี่น้องเอ้ยสมมุติว่ารอไปแล้วมันมีเคสอื่นเนาะมันต้องปีหน้าปีฮื้อไปโอ้มันโดน
แม่น แม่น คือ เพิ่นเพิ่นยกเป็นเคสฉุกเฉินให้เรานี่ก็ถือว่าสาธุแล้วเนาะ
แม่ ขอบคุญขอบคุณพี่น้อง
อ่าคือฉุกเฉินนี่มันมันรวบรัดอยู่เดะมันรัดไปเลยเดะมันไวอยู่เดะพี่น้อง
เออ เออ
อืมเนาะก็
ก็เลยรับเอาข้อเสนอเพิ่นไว้ก่อนถึงเงินสิบ่เพียงพอก็เนาะตอนนี้เราก็ยังมีค่ามัดจำเนาะ
ก็ได้ มัดจำก่อน
มัดจำได้เด้ๆนี่ฮอดฮอดได้เด้พี่น้องเอ้ยหนึ่งแสน
โดย
ส่วนมันมีงบประมาณเพิ่มเติมไปอีกอยู่ใหญ่ก็จังว่ากันเนาะตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้พอดีพอดีแล้วซั้นเนาะคันว่านั่นก็ อ่าเงินแม่เพิ่นแหละสิสมทบ อ่าหนึ่งร้อยเนาะ ที่แรกว่าสิให้ทางน้องนาเนาะก็ ในเมื่อมันรู้ว่าสิผ่าตัดแล้วก็มีแต่สิมอบสมทบเลยเนาะ
โอ้
แนวใดก็ได้แนว
โดย
ได้
ใด
โดย
ได้แบบ
ก็ได้บ่
แต่ว่าเงิน
นั้นก็ได้
เป็นหยังบ่บ่
อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า
เนาะ
โอเค
แม่เพิ่นฝากมาเรียบร้อย
ไปซะมีแต่ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิฟ้าวจบคลิปแล้วก็จั่ง
โดย
สิน่ะเดินทางบ่เตียงก็สิเดินทางกลับบ่รู้ว่าไผสิกลับนำแหน่ก็จั่งว่ากันแต่
โดย
อ่าโดย
น้องเพิ่นสองคนนี่สิไปเช่าห้องพักให้อยู่แล้วก็อย่างน้อยก็ต้องอยู่ทีมงานอยู่นำจักคนจักใดเนาะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวบ่จันสิอยู่ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากำกับเบิ่งทางน้องเพิ่นอยู่พี่ท่าทางบ่เตียงเพิ่นเนาะบ่เตียงนี่คือสิกลับอยู่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยกับน้องเมฆเนาะเพิ่นต้องกลับเมื่อเอารถวนมา
แม่นจั่งใด เมื่อเอารถ แม่นแต่ว่าสามคนนี่สิเมือหรือบ่บ่รู้
โดย
เพราะว่านี่แหละทางบ่าวบุญสารวัตรนี่ก็สิเมื่ออยู่บ่คือว่าจังใด
ก็จั่งว่ากัน หรือสิอยู่นำลุงบ่
ก็น่าจะ ผู้ช่วยแหล้วเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวอยู่กับข่อยก็แล้วกันเนาะอ่าเนาะอ่าทางบ่าวบุญ
เอออยู่นำพี่ก็ได้ อ่าอยู่สองคน
พี่น้องเอ้ย
อ่า
ยังสองคนบัดนี้ตัดสินใจเอาทางบ่าวยาวกับบ่าวบุญวัดป่าเนาะ
อืม
โดย
อ่าสิเมื่อเป็นหมู่เป็นพวกทางบ่เตียงบ่จะจังวนมาใหม่บ่ก็ว่าว่ากันอีกเนาะนะครับเนาะ
จักคือ
โดย
อ่า
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางแพทย์ทางหมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์และก็พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทุกๆกำลังแรงใจให้อ่าหาทางทีมงานเราโดยตลอดมาเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับข่าวดีแล้วเนาะได้รับการอ่าบอกจากหมอเนาะอ่าว่าผ่าตัดได้พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อวันศุกร์อ่าเนาะอ่านัดกันเรียบร้อยแล้วใบนัดออกมาเรียบร้อยแล้ววันพฤหัสมันตรงกับวันที่สามสิบนี่ต้องได้มานอนโรงหมออ่าเจาะเลือดเจาะหยังตรวจทางน้องนาเพิ่น
ก็สิให้อดเอาอาหารได้พี่น้อง
อดข้าวอดน้ำอดอาหารเนาะ
แต่มื้อนี้เราต้องกินให้มันพักผ่อนให้เพียงพอเด้อ
โดย
เนาะมื้อนั้นจังบ่เมื่อยจนเกินไป
โดย โดยเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่
ไปซะพี่น้องเอ้ย สบายด
เข้ามาติดตามรับชมทางทีมงานเราแล้วก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนสาธุเนาะ
ี สาธ
อ่าเบิ่งกันต่อไปเนาะ
ุ ตุ้ย พี่น้องเอ้ยไป
มา
ไปจบกันให้ได้กะจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยจะได้เอ่อคุยกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง
มี
เอฟ ซี เบิดกูสู่ทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยสรุปก็สิกลับหรือบ่กลับนี่ถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้ากลับนี่เราก็คือมันมาทิ่มกลางทางแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษและขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง